พูดถึงเรื่องเทศนี่ เราคิดเขียนตั้งแต่สมัยเป็นกรรมฐาน เทศกรรมฐานสอนพระนี่หมุนติ้วเลยเดียว จน จนรัวเหมือนปืนกล คือทั้งลมทั้งธาตุขันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอรรถทั้งธรรมมันพร้อมกันแล้วนะออกพุ่งพุ่งพุ่งเลย จนหายใจไม่ทัน นี่นี่หมายถึงว่ากำลังวังชาดีนะ ธาตุขันธ์อรรถธรรมก็ดีอยู่แล้ว ทุกอย่างดีพร้อมกันแล้วเวลาเทศนี่ไหลเลยเดียว เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ เทศชักอยู่นี่เลย ชักเลย เทศไม่ได้เลยนี้ พอออกปฏิบัติ แล้วก็สอนตน นี่เริ่มปฏิปทาของเราที่ดำเนินมา พอเรียนเรียนจริงๆเรียนอยู่เจ็ดปี เรียนหนังสืออยู่เจ็ดปี พอออกจากเรียนแล้วออกเข้าป่า เข้าป่านี่ จนกระทั่งทุกวันนี้เข้ามาเรื่อย เข้าป่า ตอนเข้าป่านี้สอนตนทั้งนั้น เรียนหนังสือนี่ เรียนวิธีการสอนคนอื่นสอนตนสอนคนอื่นไป ไปด้วยกันนะ แต่พอ ออกปฏิบัติแล้ว ธรรมะทั้งหลายที่เรียนมานั้นเข้ามาสอนตนทั้งหมดเลย รวมเข้ามาสอนตน จากนั้นแล้วก็สอนโลกแล้วทีนี้ต่อไปนี้สอนโลกเรื่อยจนกระทั่งทุกวันนี้ มันมีอยู่สามพัก พักหนึ่งเรียน คือสอนตนซะก่อน แล้วอะไรอีก ก็ปฏิบัติเพื่อตัวเองก่อนนะ จากนั้นก็สอนโลกต่อไปเรื่อยๆสอนโลกเรื่อย เหมือนทุกวันนี้เลย สอนโลกก็ไม่ได้สอนตนก็ไม่ได้ หมดกำลังไม่ได้เรื่องได้ราว อะไร แต่ถึงเรื่องพูดถึงเรื่อง ตัวเอง ความเป็นอยู่ของตัวเองทุกอย่าง พร้อมหมด ไม่มีอะไรที่ต้องติ หลักธรรมหลักวินัยเราไม่คลาดเคลื่อนนะ แต่ไหนแต่ไหนแต่เรียนหนังสือก็ไม่เคยคลาดเคลื่อน หลักธรรมหลักวินัย กงเป่งเป่งตลอด ยิ่งออกปฏิบัติแล้วยิ่งแน่นหนามั่นคงเข้าไปอีก ทั้งๆที่เราก็ปฏิบัติได้อยู่แต่ก่อน แต่พอออกปฏิบัติเนี่ยยิ่งเข้มงวดกวดขัน แน่นหนามั่นคงเข้าเรื่อยๆ จนกระทั่งได้มาสอนโลกเนี่ย สอนอย่างเอาจริงเอาจัง สอนตัวเองก็ไม่สอนธรรมดานะ เราสอนเราเองนะ คือมันจริงมาทุกอย่าง <coughs> ไม่ได้แหละนะ ถ้าว่าออกเรียนก็เรียนจริงๆเรียนเพื่อปฏิบัติ พอออกปฏิบัติก็เอาจริงเอาจังเพื่อมรรคผลนิพพาน ถึงขั้นอรหันต์นะ มรรคผลนิพพาน จะเอาให้ถึงพระนิพพานให้ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพุทธศาสนาของเรา มันเป็นอยู่ในจิตนะ มันมั่นคงอยู่นั่นหมุนติ้วติ้ว ทีนี้ความเพียรมันก็กล้าแล้วสิ ความเพียรเร่งเลย ปฏิบัติ จนกระทั่งมาทุกวันนี้ เลยไม่ทราบว่าเรียนถึงไหนปฏิบัติถึงไหนนะ ทุกวันนี้นะ อยู่เซ่อๆซ่าๆไปงั้นแหละ ถึงที่ทางเดินที่ตั้งเอาไปก็ เลยจะว่าล้มเหลวก็ ก็ถูกไม่ล้มเหลวก็ได้เพราะมันหัก อ่อนไปตามธาตุขันธ์นะ ความเข้มข้นแต่ก่อน เข้มข้นมากธาตุขันธ์ดี นี่ธาตุขันธ์อ่อนลงอ่อนลง ก็เลยความเข้มข้นก็อ่อนลงเหมือนกันนะ จึงปฏิบัติไม่สะดวก อย่างทุกวันนี้ไปเซ่อเซ่อซ่าซ่าไปอย่างนั้นนะแต่หลักธรรมหลักวินัยนี่ไม่เคลื่อนคาดนะ หลักธรรมหลักวินัยไม่หนีเคลื่อนคาด แต่ไหนแต่ไรมากงเป่งเป่งตลอด ความขยันหมั่นเพียรเข้มข้นนั้น อ่อนลง นี่ก็ได้พูดกับ บรรดาพี่น้องทั้งหลายละ นี่จวนจะตายแล้วค่อยเปิดออกเปิดออกนะ เปิดธรรมะนี่ออกจากใจ แต่ก่อนมีแต่หมุนเข้าหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเข้ามาหาใจหาใจ เวลานี้ค่อยระบายออกระบายออก จากความเอาจริงเอาจังของตัวเอง มันเอาจริงเอาจังมากแต่ก่อน เวลาปฏิบัติ จะให้ถึงแดนอย่างมรรคผลนิพพานเอาจริงเอาจังด้วย จะเอาให้ถึงจริงๆในใจนี้มันหมายมั่นปั้นมือตลอดเลย จะเอาให้ถึงมรรคผลนิพพานให้ได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าเรา มันเข้มข้นมาก ตอนนี้ความเพียรเร่ง เอาเรื่อยๆเรื่อย มาจนกระทั่งทุกวันนี้ อันนั้นก็อ่อนเอง กำลังวังชาอ่อนเอง แต่เรื่องก็เราหวังอย่างนั้นอย่างนี้สมหวังหรือไม่เนี่ยไม่อยากพูดนะ คือ มันสมใจว่างั้นเถอะสมใจเลย ไม่ขัดข้อง เรียกว่าสมใจตัวเอง การปฏิบัติจิตนี่เหมือนกัน จิตที่มันถูกหุ้มห่อปิดบังอยู่ด้วยกิเลสตัณหานี้ มันเหมือนแก้วดำก็ครอบเขาไปไปไปครอบ จิตใจที่สว่างให้ดำไปหมดนั่นเปิดออกหมด เวลามันเปิดออกมันก็จ้าไปหมดเลยนั่น มันเป็นอย่างนั้นแหละ ทุกวันนี้ อยู่ สภาพคนแก่ จะว่าเปิดเปิดในหัวใจที่เปิดหมด ไม่มีข้องแวะอะไรสงสัยอะไรไม่มีหมด ที่จะเกิดตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนที่ไหนหายสงสัยหมดเลย สมใจที่เราประกอบความเพียรมาแทบล้มแทบตาย ไม้พระอรหันต์เป็น เข็มทิศเป็นที่อยู่ ครองมรดกอันล้ำเลิศของพระพุทธเจ้าคือ อรหันต์ นี่ก็ใส่กันเต็มเหนียวแล้ว แล้วอยู่เองนะ มันหมดกำลังแล้วอยู่เอง ว่าไปไม่ไหวแล้วไม่พูด ว่าไปไม่ไหวแล้วก็ไม่พูดเป็นเดียวกับมันอ่อนกำลังที่จะประกอบความบ้างความเพียรผลที่มุ่งหวังมุ่งยังไงยังไงมันก็เป็นไปในใจเป็นไปในใจไปทุกอย่างทุกอย่าง แล้วพอใจ ลงสุดท้ายพอใจ เราพอใจพี่น้องทั้งหลายอยากทราบก็ทราบได้อีตาบัวที่เกิดบรรจาดนี่แหละ เกิดบรรจาดแล้วออกไปบวช ออกไปบวชก็เรียนหนังสืออยู่ กี่ปี จากนั้นก็ออกกรรมฐาน พอออกกรรมฐานก็ มุ่งหาหลวงปู่มั่นเลย เข้าหาหลวงปู่มั่นปุ๊บเลยเกาะติด ไปหาหลวงปู่มั่นแล้วเกาะติดเลย ไม่ปล่อย เอาจนกระทั่งท่าน มรณภาพจากไป อยู่กับท่านได้แปดปีเลย คือตั้งแต่วันไปพบท่านจนกระทั่ง ท่านวันท่านมรณภาพจากไปหรือหรือเป็นเวลาแปดปี นั่นแหละเอาเลยจากนั้นเราก็ฟิตเราต่อไปเลย ไม่มีท้อมีถอย ทุกอย่าง ท่านทั้งหลายจะฟังก็ฟังซะนะ หลวงตานี่จวนจะตายแล้วอย่ามาถ่ายรูปไปแบบบับบับฟาดเข้าปาหน่อยนั่น มันไม่ดูหน้าดูหลังบ้างเหรอ เวลากำลังเทศมาถ่ายทำไมถ่ายรูป มัน ก็ดูกับมนุษย์เขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงเอามนุษย์เทียบกับคนทั้งหลายบางทีเราเป็นยังไงมนุษย์ประเภทไหน ท่านจะเราต้องการความสำคัญในอะไรทำหากมีแหละเรื่องแวบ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 มีมา นี่ก็ล้มไปแล้วนี่ นี่เอาจริงเอาจัง การปฏิบัติ จึงสง่าผ่าเผยในใจ อาถรรพ์ทุกอย่าง ในใจไม่ว่าการเข้าคบค้าสมาคมกับคนชั้นใด ไม่เคยมีความสะทกสะท้าน จะสูงขนาดไหนก็สูงทำเราสูงกว่า ทำเราสูงกว่าตลอดเวลา จะคบค้าสมาคมกับมนุษย์ชั้นใดภูมิใดจิตใจสูงกว่านั้นทุกขั้นทุกภูมิ เรียกว่าผ่านแล้วเหนือกว่าเหนือกว่าจึงไม่เคยสะทกสะท้านกับสมาคมใด จะเข้าสมาคมใดก็ตามเราไม่เคยมีคำว่าสะทกสะท้านเพราะธรรมชาตินี่เหนือกว่าแล้วเหนือกว่า ธรรมเหนือกว่า จนกระทั่งทุกวันนี้ เลยอะไรก็เลยเสมอหมดทุกวันนี้ มันเสมอไปหมดแล้วล่ะ เจ้าของก็มีแต่ลมหายใจก็ไปวิจวิจารณ์ว่าผลได้ผลเสียเป็นยังไง การปฏิบัติของเรา ยังขาดตกบกพร่องอะไร ผลได้ผลเสียที่จะหามาเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง อย่างนี้หายสงสัยไม่ ไม่ยุ่งไม่คิดไม่เป็นกังวล นี่เรียกว่าหาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ให้เต็มอกเต็มใจ หายสงสัยหมด ตายแล้วพูดออกมาชัดเจนซะ เราจะไม่กลับมาเกิดอีก มันแน่อยู่ในหัวใจขาดแล้วในระหว่างสมมุติ กับวิมุตติขาดกันหมดโดยสิ้นเชิง มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง ตั้งแต่นี้ขาดจากกันมา ตั้งแต่นั้นล่ะสง่ามามาเรื่อย ไม่มี ท้อแท้อ่อนแอ ไม่มีสมาคมใดในสามโลกธาตุนี้ ที่จิตดวงนี้จะยอบแยบ จะ พลันพึงหวั่นไหวไม่มี สง่าอยู่อย่างนั้น นี่แหละจิต ถ้าได้เหนือโลกแล้ว โลกคืออะไรคือกิเลส กิเลสเท่านั้นที่มันเหนือโลกอยู่ทุกวันนี้ นอกจากกิเลสไม่มีอะไรเหนือโลกโลกจึงวิ่งไปตามกิเลสจึงร้อนกันทุกหย่อมหญ้าเลย ทีนี้เมื่อทำเหนือกิเลสแล้ว กิเลสมอบ เมื่อกิเลสมอบแล้วธรรมก็ออกอย่างสง่าผ่าเผย ไม่สะทกสะท้านกับสิ่งใด พากันจำเอาไว้นะ นี่เราจวนจะตายพูดให้ท่านทั้งหลายฟังเสีย สิ่งที่เราหา ตั้งแต่บรรพบวชมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เราสมมรรคสมหมายแล้ว หาสมหมาย สมมรรคสมหมายไม่ได้มีที่ต้องติ ว่าบกพร่องตรงไหนบ้างไม่มี สมบูรณ์แบบทุกอย่างจึงสอนโลกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่สะท้านหวั่นไหวว่าเรายังขาดอะไร ไม่มีขาด หัวใจเต็มไปด้วยธรรมธรรมกับใจเป็นอันเดียวกัน พูดได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ นี่ก็บวชมาตั้งพรรษาเท่าไหร่ตั้งแต่พศบวชมาเท่าไหร่
เจ็ดสิบหกปีครับ เจ็ดสิบหกครับ
ฮะ ฮะ
เจ็ดสิบหกปีแล้วครับ
บวชมา
ครับ บวชปีเจ็ดสิบเจ็ด ปีนี้ห้าสิบสามเจ็ดสิบหกปีครับ
บวชมาถึงเจ็ดสิบหกปี
ครับ
นั่นแหละเจ็ดสิบหกปี มีแต่ฝึกจิตนะ เจ็ดสิบหกปีฝึกจิตทั้งนั้นนะ ฝึกกายวาจานี่ฝึกมาตั้งแต่วันบวช ฝึกจิตนี่ฝึกด้วยจิตภาวนา จึงเน้นหนักเข้าไปในนี่แหละ ฝึกจิตภาวนานี่ฝึกยากนะ เอากันตอนนี้ตอนภาวนา ฝึกจิตเอาให้จิตหายพยศ ความพยศอยู่กับกิเลสกิเลสอยู่กับจิต เขาเอาให้ กิเลสหมอบราบหมดแล้ว ความพยศในจิตไม่มี ตัวพยศคือจิต คือกิเลสนั่นแหละสำคัญ เข้าไปเหยียบย่ำทำลายจิตให้เดือดร้อนวุ่นวาย พอตัวนี้ขาดสะบั้นไปแล้ว ไม่มีจิตพยศ ไม่ปรากฏ กิเลสตายแล้วตัวพยศ หมด อยู่สะดวกสบายตายแล้วหายห่วง อืมแล้วบอกชัดเลยว่าจะไม่กลับมาเกิดอีก พูดมันชัดๆอย่างนี้ใช่ เราปฏิบัติมาแทบเป็นแทบตายเรายังทำได้ของเรา ทำถึงแทบเป็นแทบตายนะการภาวนา แล้วการที่จะแยบออกให้เป็นคติตัวอย่างแก่ บุคคลผู้ดีทั้งหลายทำไมจะพูดไม่ได้ ของดีใครหาก็ ใครก็อยากพูดใช่ไหมล่ะนี่เราหาถาธรรมได้เล็กได้น้อยเราพูดบ้างมันเสียหายที่ตรงไหน ก็ไม่เห็นเสียหายที่ไหน นี่เราหาอาถาธรรมนี่หาจนหายสงสัยแล้ว หมดสงสัยในใจของเรา บอกว่าไม่มี กิเลสตัวใดที่จะมากีดขวางให้เกิดความสงสัยในการไปการมาเคลื่อนไหวความเกิดความตายของเราไม่มีหมด โดยสิ้นเชิง นี่เราก็พูดได้สบายสบาย นี่เราไม่มีอะไรกีดขวางหัวใจนะ เอาให้เรียบหมดเลย จึงพูดได้กับพี่น้องทั้งหลาย แต่ท่านทั้งหลายให้ฟังให้ดีอย่าฟังด้วยทิฏฐิมานะอวดรู้อวดฉลาดอวดเบ่งกล้ามมันมีนะ ไอ้กิเลสชอบเบ่งกล้ามใส่ธรรมเสมอถ้าพูดอะไรแล้วแล้วว่าหาว่าท่านโม้ท่านคุยไอ้เจ้าของอวดเบ่งอยู่ภายในอึ่งอ่างกับวัววัวตัวเท่าไรอึ่งอ่างตัวเท่าไรมันไม่ดูอึ่งอ่างตัวมันเบ่งอยู่นั่นน่ะ เพราะฉะนั้นคนเราจึงหาดีไม่ได้ มันไม่ยอมฟังเสียงใคร มันเอาแต่เสียงอึ่งอ่างมันนะเบ่งอยู่อย่างนั้นดีไม่ดีใหญ่ไม่ใหญ่ก็ตามได้เบ่งก็เอาเข้าใจไหมเออ เออวัวเขาไม่เป็นอะไรวัวเขาหากินธรรมดาเขาแต่อึ่งอ่างนี่เบ่งนะเออ มันมีแต่พวกเบ่งนะ มันจึงหาความดีไม่ได้ ครูบาอาจารย์สอนก็ถือเป็นข้าศึกศัตรู แล้วเบ่งใส่ครูบาอาจารย์ สุดท้ายวัดกับบ้านจะเข้ากันไม่ได้ เพราะมันเบ่ง เบ่งใส่วัดวัดท่านไม่อยากเล่นด้วยท่านก็ปล่อยเสีย ให้มันเบ่งอยู่ของมันคนเดียวตัวเก่งๆให้มันเบ่งของมัน ฟังเอานะ พวกเรานี่พวกอึ่งอ่างมันเบ่งนะ มันไม่ได้หาของดีของดี หาแต่ของเหลวของเบ่งเบ่ง ตัวเท่าอึ่งอยากเบ่งได้เบ่งก็เอา มันเป็นอย่างนั้นนะ <coughs> นี่พี่น้องทั้งหลายได้มาเยี่ยมนานๆได้เข้ามาสู่อรรถสู่ธรรมหนหนึ่ง ก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัติ การปฏิบัติอย่างพระพุทธเจ้า ที่เราได้ มากล่าวถึงท่านพุทธังสรณังคัจฉามิ เอาเป็นเอาตายเขาว่าธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิเรียกว่าเรากราบเราไหว้ผู้รอดตายมานะ พระพุทธเจ้าก็จะได้ตรัสรู้ ธรรมทั้งหลาย จนเราตลอดประสงค์ท่านรอดตายนะ เราก็ขอให้นำท่านมาเป็นปฏิบัติ เป็นคติตัวอย่าง แก่ตัวเอง อย่าเป็นอึ่งอ่าง เออ เข้าใจไหมอึ่งอ่าง อึ่งอ่างกับวัวอึ่งอ่างตัวเท่ากำปั้น วัวตัวเท่าหัว แล้วอึ่งอ่างมันเบ่งของมัน มันไม่ไม่ไม่เท่าเท่าวัว มันก็เท่าอึ่งอ่างแหละตายตายทิ้งเปล่าๆด้วยความถือทิฏฐิมานะอวดรู้อวดฉลาดว่าตัวเก่ง มันไม่เก่งเท่าตัวอึ่งอ่างนะตัวอึ่งอ่างจะพาจมนะ อะไรใครดีก็ตามสู้เราดีไม่ได้ นี่นี่แหละตัวตัวนี้ตัวมันจะพาลง นรก ให้ฟังเสียงครูบาอาจารย์บ้างสิ เราอย่าอวดดีอวดเบ่ง ว่าเราเป็นเจ้าถิ่นเจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเรือน เออ แล้ว ครูบาอาจารย์ก็เลยมากลายเป็นลูกศิษย์ของเราไป ฟังเสียงเรานี่แหละตัวอึกอากตัวมันเบ่งเก่งๆแล้วจมก่อนเพื่อนไว้นะตัวนี้นะ ให้ฟังเสียงอาเสียงธรรมไม่ใช่ของใครธรรมเป็นเป็นธรรมชาติสูง ไม่มีอะไรเสมอละเอาไว้ฟังเสียงธรรมนั้น นำมาประดับจิตใจของตน อันใดไม่ดีให้แก้ไขดัดแปลงตัวเอง มันจึงเป็น คนดีสมเรามีพระมีเจ้าประสงค์ในวัดในวาของเรา เราจะไปอวดเบ่งใส่ท่าน โดยส่วนมากมันมีแต่ ชาวบ้านอวดเบ่งใส่วัดนะ ไปที่ไหนมองแป๊บรู้เลยทันที ชาวบ้านมันอวดเบ่ง อวดเบ่งใส่พระ หาว่าที่นี่เป็นที่ของเราบ้านของเราอะไรก็เป็นของเราของเราทำเลยเป็นแขก เข้าไม่ติด ต้อง ออกไปนู่นนอกบ้าน จะเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้ มันไปเจอเอาตัวอึ่งอ่าง ต้องหลีกไปพวก ทำทำเข้าบ้านไม่ได้ ทำกลัว กลัวบ้านบ้านกลัวตัวอึ่งอ่าง ตัวเก่งกว่ากูเข้าใจไหม ตัวอึ่งอ่างตัวมันเก่งกว่ากู มีเยอะนะ ทุกวันเนี่ยยิ่งหนาแน่นขึ้นมา แล้วยิ่งไปเรียนที่นั่นที่นี่มาแล้วโถ เบ่งจนท้องแตกเจ้าของตายยังไม่รู้ ว่าท้องแตกจนตาย พระกันเจ้ามา วันนี้ก็มาอบรมศีลธรรมให้ได้ศีลธรรมไป แก้ไขดัดแปลงตนบ้าง ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านได้มาแนะนำสั่งสอนพวกเราท่านเอาเป็นเอาตายนะ ดัดแปลงสั่งสอนตัวเองเอาจนถึงขั้นเป็นขั้นตายก็ตาย ท่านไม่ถอย จึงได้อรรถได้ทำมาสั่งสอนพี่น้องทั้งหลาย แล้วให้พากันนำไป ประพฤติปฏิบัติ กำจัดสิ่ง ที่อึ่งอ่างมันอยู่ในตัวของเรานั้นออก ให้มันเหลือแต่วัวตัวธรรมชาติเท่าตัวเท่าวัว เราตัวธรรมชาติตัวเท่าอึ่งนี่เบ่งได้วัวมันมันไม่ได้ละ วัวเป็นวัวอึ่งเป็นอึ่งนะ อย่าอวดดีอวดเก่งยิ่งกว่าท่านผู้ดีทั้งหลาย ให้พากันจำเอา โอ้พูดไปพูดมาเหนื่อยแล้วนะ พอพูดไปพูดมาก็เหนื่อยวันนี้ก็มีเท่านั้น แล้ว พระเจ้าประสงค์มา พระเจ้าประสงค์ก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ให้สวยงามพระเจ้าประสงค์ ไม่ได้สวยงามที่ผ้าเหลือง มันโกนผมโกนคิ้วนะสวยงามที่ข้อวัดปฏิบัติเพศของพระกลมกลืนไปกับธรรมกับวินัย พระองค์ไหนสวยงามสวยงามที่กิริยามารยาทการแสดงออกไม่ผิดเพี้ยนจากเพศของพระเลยนั่นแหละพระที่สวยงาม ไม่ใช่สวยงามแบบแต่งเนื้อแต่งตัวอย่างเขาแต่งตัวนี่เสริมเสริมเสริมสวยมีอยู่ทุกอย่างยาก็ไม่เห็นมันสวยนะก็เท่านั้นนะ เราแต่งเราให้แต่งอยู่ภายใน ใครไม่ว่าสวยก็ตามเรามีความสุขขุมคัมภีรภาพอยู่ในใจของเราด้วยความเย็นอกเย็นใจเพราะการปฏิบัติดีของเราให้จำบอกตรงนี้นะพระเณรเราอย่าลืมเนื้อลืมตัว ขั้นไปนานไปนานไปพระเราก็เลอะเทอะ เรียกกับพระเป็นหัวหน้าของบ้าน ของเรือนเขาเห็นพระเขาได้กราบพระเย็นใจที่นี่พระกับโยมก็พอๆกัน ดีไม่ดีพระสู้โยมไม่ได้ แล้วเลวก็โยมใครจะกราบลงก็ ตั้งใจปฏิบัติตัวให้ดีอยู่ที่ไหนอย่าลืมความว่าเป็นพระพระนั้นมีธรรมมีวินัยเป็นเครื่องกำกับรักษาที่ยาเคลื่อนออกไปไหนมาไหนให้มีเพศของพระติดตัวไปด้วยสวยงามด้วยกิริยามารยาทของพระจะสวยงามยิ่งกว่ากิริยามารยาทใดๆในโลกให้พากันจำมา ลูกหลานทุกคนทุกคน จำแล้วก็ไปปฏิบัติตกแต่งอะไรก็สู้ตกแต่งตัวเองไม่ได้พระพุทธเจ้าเลิศเลอด้วยการตกแต่งพระองค์เอง และสาวกทั้งหลายท่านเลิศเลอเพราะการตกแต่งตัวท่านเอง เราต้องการเลิศเลอก็ให้เลิศเลอด้วยการประพฤติปฏิบัติกำจัดความชั่วของตัวเอง สิ่งใดมันเป็นข้าศึกต่อธรรมกำจัดออกให้เหลือแต่พระล้วนๆมีศีลมีธรรมในตนประจำตนนั่นอาจจะเป็นพระที่สวยงามอยู่คนเดียวก็เป็นสรณังคัจฉามิอย่างชุ่มใจ ไปกับใครอยู่กับใครก็เป็นสรณังคัจฉามิอย่างชุ่มใจชุ่มใจทุกคนทุกคน ขอให้พระลูกพระหลานทุกคนนำไป พิพฤติปฏิบัติกำจัดสิ่งลามกทั้งหลาย ในที่เวลานี้กำลังหนาแน่นไอ้ตัว ลามกตกเปรตนั้นออกให้เบาบาง พระก็จะน่าดูดูเราก็น่าดูดูพระอื่นก็น่าดูดูใครต่อใครต่างคนต่างปฏิบัติให้เป็นคนดีแล้วน่าดูด้วยกันนั่นแหละ ขอความสวัสดีจงมีแก่บรรดาท่านทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด เอาละไม่ใช่มาก หักเหนื่อยแล้วนะ ไม่ใช่มาก